ซื้อเคสมือถือดีๆ ได้ง่ายๆ คลิกเลย
繰り出そう。繰り出そう。七色の黄昏降りてきて
อย่าลืมมากดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรากันนะคะ
風は
case izone กดไลค์
なんだか涼しげ。土曜日の夜は
caseizone ของแท้ มั่นใจ
にぎやか。
สวัสดีครับ วันนี้ผมแจ็ค caseizone นะครับ จะมารีวิวเคส Galaxy S4 นะครับ ซึ่งเป็นเคส ของ Samsung รุ่นล่าสุดนะปัจจุบันนี้นะครับ ก็เคสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม แกะออกมาดู 1 ตัวนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อ rubber นะครับ ก็คือจับดูจะนุ่มๆนะครับสากๆแล้วก็แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อของ UV นะครับ ซึ่งจะเป็นเงาๆนะครับ แต่ว่าก็สวยหรูไปคนละแบบนะครับสำหรับเคสตัวนี้เนี่ย เนื้องานเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่ง ขอบเนี่ยเจียมาอย่างดีนะครับทำให้ไม่เกิดอาการเคสบาดนะครับ คือเคสบาดเครื่องให้เป็นรอยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเขาจะมีโลโก้ Quiksilver อยู่ แล้วก็จะเขียนว่าAwaken the Spirit of Surfing ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นคอนเซปต์จากทาง Quiksilver เขานะฮะ แล้วก็ลวดลายนะครับ ก็จะออกแบบเป็นเอกลักษณ์ ของทาง Quiksilver ด้วยนะครับสำหรับรูต่างๆ รูกล้องนะฮะ แล้วก็ปุ่ม lock screen ปุ่มบวกลบเสียงนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ก็เจาะมาอย่างพอดีนะครับ ไม่มีรอยตำหนิแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Quiksilver นะครับ จาก Case iZone ครับผม สวัสดีครับ